มันคุยกันเข้ากันแล้วความหมายมันเปลี่ยนไปอืม กูกว้างไปได้โชว์มันรุดแล้วหูมึงกว้างกับมึงหูมึงอุบากับมึงกว้างกับอุบาทก็ได้เออมันอยู่แต่หูมึงดอกเรื่องอยู่แต่หูคนกว้างดอกอืม ว่าคือว่ากูคือคำว่าแม่มหยัดกูคำติดปากแม่มหยัดไม่ได้เท่าใจจริงกูว่า ว่าเป็นโลกมันต้องเรียนหนังสือตอนนู้นแม่มหยัดอืมอืม ดำเลยจ้ะ อืม โอ้เล็กวันนี้เราเราเราโอมเราจูบ หวานรอด้วยดูดูไปเลยดิ ลูกนะลูกของพ่อต่อแต่นี้ไปนะลูกพอจะเลี้ยงอย่างดีให้ลูกเป็นเด็กที่มีความอดทนมีความอดกลั้น ให้เป็นเด็กที่มีคุณธรรมเป็นผู้ที่มีความเสียสละ นี่ก็เรียกว่า อืมไรไรแล้วก็เรียกว่า นกเอ๋ยนกตัวเวาไข่ไว้แม่กาควักแม่กาก็หลงรักนึกว่าลูกในอุทธร ไปครับเอาเหยื่อมาป้อนนี่นะไม่ไม่พิษแต่กับกาเลี้ยงลูกนกตัวเวา พูดอะไรอีกอ่ะ ไม่ชอบพูดจริงชอบ เห็นแก่ตัวพูดอย่างนั้นอ่ะ พอโลกอ่อนก็ดอนโด กียาพิษ เรียนฝั่งพ้นกียาพอเนี่ยมันว่า ว่าพอโลกอ่อนก็ดอนมันว่า เนี่ยเอาเดี๋ยวพอจะนำลูกเดินไปเนี่ยก็คงจะเป็นระยะทางห่างไกลถ้าขี่ช้างไป เพื่อนก็พาเก้รถเก่งพาเก้รถบัสอนุมันเก้ช้างอืม แม่ แม่อะไรเอ็นว่ากว่าเปรียบ อ๋อกว่ามันเนี่ยไป ยกเด็กชายอุ้มผ้ากระเซ็มสั้น ส่งเสียงร้องกองปาน พระวัน เจ้าจับท่านเพื่อกูวิ่งชูง่วง เมื่อไรโจรขึ้นขอไม่รอแรงบังคับช้างเพื่อพายก็ให้อ้วง จับท่านพานาไรไม่เอาดวงวัดก้องล่วงพอครูผู้ทองแดง พอผู้ทองแดง วัดก้องล่วงพอครู ผู้ทองแดง แม่ไรก็ว่าว่าที่ผาบุตรนี่นะ แม่ไรแม่ก็ว่าว่าที่ผาบุตรขึ้นมงกุฎคอกว่า ปากตะแลง นี่ลูกพ่อมชื่อแต่วันปัวมันอย่างแดง ช่วยจัดแจงให้จบนี่การอบรม เงินทองพ่อหาเอาไหม ทั้งของใจยุกยาตลอดทั้งผ้านุ่งห่ม พ่อมีงานต้องทำนี่นะเพื่อสังคม หมอแป้งนมเหลือทั้งนั้นไม่จะลาไปเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไอ้ไรวะ ไอ้ไรเด็กนี่โลกใครเอาเจ้ามาแต่ไหนนี่ เพื่อโลกที่จะไปซื้อเรื่องเรื่องแม่ของเจ้านั้น ยังหรอกฮะยังไม่รู้ข่าวคราวแต่อย่างใด ยังไม่รู้ข่าว ยังไม่รู้เรื่องยังไม่รู้ แล้วนี่เด็กนี่โลกใครลูกผม โลกปั่นปรือโลกแบบไหน ไม่แรงกู ป่วยการบอกเราแรงกัน แรงอ่ะ คือไม่ต้องไปแรงหรอก เออคือว่า เออผมมีลูกมาแล้ว นี่ลูกอ้อนี่จะบอกว่าอาทิตย์นึงจะกลับมาครั้งนึงนี่ไปตั้งสองอาทิตย์พอรับมาถึงลงแต่รุดได้ลูกมาด้วย กูบอกมึงแล้วลูก ว่าในดวงชะตาใน ชีวิตมึงระวัง อยู่ในวัยเบญจเพสนี่ ห้ามไม่ห้ามแม่เจ้ามีรักมีใคร ไอ้เรื่องรักเรื่องใครเรื่อง ต่างๆนี่บอกแล้วว่าดวงชะตาของเจ้านี่ชีวิตคนนี่มันไหลมันกระแสน้ำมันคอยไหลไปปัญหา ไหลไปสัมผัสตัวเอง นี่เจ้า ไปได้ ลูกได้เมียแบบนี้อะไรเบียอะไรฮะ ไม่รู้เรื่อง การมีลูกมันต้องมีเมียมันต้องการต้องมีการสมสู้กัน ต้องแต่งงาน แล้วว่าแต่ว่าแม่เด็กนี่คือใคร โอ้เขาเป็นคนสูงมาก เขาอยู่ในวงของกษัตริย์เขาเป็นพระธิดาของกษัตริย์อ๋อ แม่ใส่แต่มึงละลาบละล่วงมานั่นน่ะลูกเดี๋ยวก่อนหลวงปู่ยังไม่เข้าใจเราพูดในคนละอย่างเนี่ย แม่เขาน่ะกำลังจะผูกคอ เออทีนี้ผมก็ไปช่วยเอาไว้ทันเวลาพอดี พอช่วยเธอรอดปลอดภัย สักครู่หนึ่งเท่านั้นน่ะแม่ชีคนหนึ่ง ก็นำเด็กนี้ มาบอกว่านี่เป็นลูกของ ของพระธิดาฟ้าหญิงผู้นั้นน่ะหล่อนชื่อว่าฟ้าหญิงมัตสี เป็นพระธิดาของพระเจ้ากรุงรามโรจน์กับพระนางเจ้าสุรนารีแห่งราชอาณาจักรภูพิง เกิดมีท้องขึ้นมาโดยที่ไม่มีสามีหรือไม่มี หรือไม่ได้การไม่ได้ไม่ได้มีการสมสู่ว่างั้นแหละ เลยเกิดมีปมด้อยก็ หนีมาอยู่ที่ในป่าจนกระทั่งว่าได้ให้ชีวิตเด็กคนนี้ อ๋อ ไม่ความว่ามีลูกนี่โดยไม่มีผัว ฉะนั้น เธอก็มีปมด้อย จึงเลย แม่ชีนั้นน่ะ ขอร้องแล้วก็แม่ชีเองนั้นบอกว่าจะรับหน้าที่สืบแม่ให้กับให้กับผม และให้ผมได้รับเป็นพ่อเด็กนี้ โดยที่ผมไม่เกี่ยวข้องเรื่องแม่เขา อ๋อ เพื่อต้องการอย่างไงพระธิดาฟ้าหญิงน่ะต้องมีปมด้อยอีกต่อไป ก็หลวงพ่อสั่งแล้วใช่ไหมฮะหลวงปู่สั่งแล้วใช่ไหมฮะบอกว่ายังไงสักก็ลูกเอ๋ย ทำความดีได้นั้นเมื่อมีโอกาสทำความดีแล้วจงทำเถิดนะ จงอย่าเป็นคนดูได้นี่ผมทำความดีแล้วเพื่อถ่ายชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งให้รอดชีวิตอยู่ในโลกนี้นะโดยการรับเป็นพ่อของของเด็กเนี่ย เพราะงั้นนะหลวงหลวงปู่ช่วยช่วยเลี้ยงด้วยนะ อ๋อวันนั่นดอกเออ แต่ส่วนส่วนผมนั้นจะจำเป็นจะต้องไปทำงานเพื่อสังคมแล้วก็สำหรับเงินทองต่างๆนั้นจะไม่ขาดตกบกพร่องนะฝากไปด้วยอ๋อ เจอเจ้าใจบุญสุนทานทั้งอย่างนี้แม้ถึงกับว่ายอมรับรู้ก็มาเลี้ยงเอาไว้แต่เจ้า เจ้าคิดว่านี่รู้ของเจ้าแหละก็ให้เด็กนี่เรียกพอฉะนั้นนะเออเป็นกุศลในโลกแต่อย่างนั้นครับลาก่อนนะ ไปกันเถอะ นี่เป็นความจริงจ้ะใช่ใช่ไหมนายเต็ง ใจตัว ไอ้นี่อารมณ์เปลี่ยนไปแล้วใจบันเรือ มันขึ้นอ้ออยู่แบบนี้ มันมันไม่รู้กลางคืนกลางแรมเรา <laughs> มันมันไปแรงกับน้องนาไรมันบอกว่าเอาโลกแล้วใจไม่เอาแม่มันแรงผ่านเนี่ยน้องนาไรว่าเรารับคำโกรธแต่เถียด อ่าเราว่าคนไหนเทงคนมันวิบวับอืม คิดเลยว่าปะนั้น มันไม่คงเส้นคงว่า ไม่คงเส้นคนว่าปลือคนไหนเทงนั่นจัวปลือคนไหนเทงไอ้คนฉลาด อ่าไม่ฉลาดแล้วก็ให้เป็นประธานรัฐสภาเอออ๋อ อันนู้นบุญเทงต้องสวัสดิ์ดอก อันนี้ไอ้เทงเนี่ยเทงเพลงแตกนี่อืม คิดแล้วแบบนั้น แต่ว่าคนอย่างไอ้เทงอารมณ์ควบคุมไม่อยู่ คิดแล้วไม่ควรที่ก้าวไกลก็จริงไหมอาจารย์ กับเรื่อง เรื่องของเขาวันนั้นนะเรื่องน้องนายไรหน่อยก้าวไกลก็ใช่ กูไม่ชอบนู่นเลยเออคนเดียวเรียกว่ายกต้นก้มทานมาแลงเอาความดีเข้าข้างตัวเองแล้วไปใส่ตัวได้คนอื่น ไม่โหใช่กัน อืม แหมเอ้ยโลก็อยู่ที่นี่แต่อย่างนั้นเดี๋ยวไปพูกปรี อืมไก่เด็กกันแล้วมันนึกรักหาเนี่ยแล้วเรียกว่า เรื่องกามหรือเรื่องกิเลสนี่ตามใจนี่ไปถึงไหน มันนี่ไม่ผ่อนลงเลยแต่มันยังไล่ลามตามมาถึง อืมเรียกว่าเรายังไม่หมดกิเลสเมื่อเรายังรักยังสงสารอยู่เลย ตัดยังไม่ได้ เดี๋ยวจะไปพูดเปใส่แล้วไปในข้างนอกก็ว่าพอทานนั้นลูกอ่อนเถียนเม ควายหลวงปู่แล้วผู้เฒ่าก็อยู่ความกุดแต่มันสุดไว้ห้องนางสงสัย หยอกเด็กหน่อยหน้าตาดี พอเด็กนี่มันคือใคร กลับก้าวได้ซ่าล่ะ นี่คอยอุ้มผ้ากูมัน น่าไรกลับมาถึงสิ่งกูอาก้าวอารานันชีที่มาถึงเวียน อำลาทั้งสองคนรีบลนลานนำบริวารโดยด่วน เอาแดนไปจวนชาติใจ นำบริวารโดยด่วน อ๋อแหมดีใจเหลือเกินอะไร สวัสดีครับท่านขุน เออท่านคุณนั่นอะไรในใจลูกจ้างนี่วะ ตามปัญหาคืบหน้าหรือว่าอย่างไร งานต่อไปยังมีหรือที่ต้องทำ เออเป็นไงบ้างงานการที่รับปากไปนั้น ก็ทำมาแล้วฮะอ๋อทำแล้ว อืมวิเศษเดี๋ยวก่อนฮะทำไมอ่ะ ก็ปรากฏว่ายังไม่โดนตัวจริงเลยฮะอืม อ๋อก็ใช่สิ มันจะต้องมีคนแปลกปลอมแอบอ้างตัว เพราะใครๆมันก็ต่างก็ได้ตั้งไผ่สำริดเอาไว้สูง ใครๆมันก็อยากจะนั่งภายใต้เศวตฉัตรด้วยกันทั้งนั้นนะนี่ ก็ใช่ฮะ ปรากฏว่าไอ้คนที่มันมาอ้างตัวว่าเป็นพระราชบุตรลอยแพนั้น เมื่อ รู้เรื่องก็ปรากฏว่ามันนั้นไม่ได้เป็นมนุษย์แต่มัน เป็นบุคคลที่คนละชาติพันธุ์กับ กับพวกเรา มันเป็นพวกยักษ์พวกมารหรือพวกอารยันอะไรพวกนี้ อ๋อ มันได้มาอ้างตัว มันเป็นเรื่องแปลกประหลาดมากนะฮะท่านถ้าถ้าเล่าแล้วมันเป็นตำนานหรือเป็นนิยายแต่เรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้ว ฮะ ปรากฏว่าเมื่อเกิดสู้กันขึ้น ทันทีที่มันรู้ว่าผมนี้เป็นพวกนักล่าข่าหัว หรือพวกข้ารับจ้างวะน่ะ มันก็โกรธ แล้วก็มันก็เข้าใส่ โดยที่ไม่ทันได้เตรียมเนื้อเตรียมตัว เดชะบุญมันก็ทำอะไรไม่ได้อ๋อ พอเวลาผ่านพ้นไปสักครู่หนึ่งปรากฏว่าร่างกายมันก็กลับกลายเป็นยักษ์เป็นมาร โอ้ นี่แหละฮะลูกจ้างที่กล่าวถึงก็นี่แหละเออ <laughs> แหม เองน่ะเหรอที่มีความสามารถ เองนี่นะเหรอ ที่ทำงานรับจ้างเนี่ยใช่ครับ <laughs> แล้วที่เองพูดมาตะกี้เนี่ยนะเขาฟังอยู่ทางโน้นน่ะแม้ฟังไม่เข้าหูเลยวะ ไอ้การที่แกพูดว่าแกน่ะ ฆ่า แกได้เกิดต่อสู้จนกระทั่งว่าไอ้บุคคลคนนั้นมากลายเป็นยักษ์ขึ้นมาอันนี้มันเป็นเรื่องนิยายปรัมปรา ฮะเป็นนิทานที่เล่าสู่กันฟังมากกว่า เออแกน่ะสงสัยจะเป็นการที่โมเมหรือเรียกว่าโกหกยกเมฆแล้วมั้งเปล่าแล้วครับเป็นความจริง เอามาแต่ไหนล่ะไอ้นี่ อะไรคนโมมัน เออ เพราะฉะนั้นนะที่เองพูดมานี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังจ่ายไม่ได้รางวัลน่ะ อ่ะงดเอาไว้ก่อนเรื่องรางวัล เรามาพูดกันถึงเรื่อง ว่าไอ้หมอนี่มันทำงานจริงหรือเปล่า เพราะเราทำงานจริงนายว่าแล้วขี้ข้าพลอยเอาเอาแล้ว ฮะ อยากจะถามว่าทำงานจริงหรือเปล่าผมทำมาแล้วจริงๆฮะเดี๋ยวเธออย่าไปอย่าไปยุ่งเกี่ยว นี่กลับมานั่งซะเธออย่าไปยุ่งเกี่ยวเขาเลย เรื่องอะไรนะธุระไม่ใช่ ธุระไม่ใช่อะไร เรามีส่วนได้ส่วนเสียไว้ แม่นะใจเย็นเขาไว้สิ ถ้าสมมติว่า พ่อเรานะต้องเสียเงินให้มัน จะลืมว่าเงินนี้เงินพ่อเรา เดี๋ยวก่อนไว้ที่มึงบอกว่ามึงสู้กับยักษ์เนี่ยแหมกลายเป็นเจ๊กข่ายักษ์เป็นอะไรไปได้ ต่อแต่นี้ไปถ้ามึงน่ะจะเป็นคนเก่งจริงมันก็ต้องผ่านกูไปซะก่อน ท่านเป็นใครครับแต่ผมมาไม่ได้มาเพื่อปรารถนาจะมาหาศัตรู นะฮะผมผมผมไม่ได้มาอย่างนั้นผมไม่สู้ท่านหรอกฮะไม่สู้ไม่ได้ ทำไมสู้แสดงว่ามึงโกหกนะสิเพียงแค่นี้มึงก็ไม่เอาซะแล้ว ผมไม่สู้ครับ มึงต้องสู้กูสิ ทีนี้กูจะได้เชื่อมึง ท่านไม่เชื่อสุดแล้วแต่แต่ผมไม่สู้ท่านหน่อยไม่สู้ สู้เปล่าผมไม่สู้ครับโถไปทำเขาทำไมแล้วอืมเฉยๆจะมาเอาเงินจะมาหลอกเอาเงินเฉยๆอย่างงี้ไม่ได้หรอกลุกขึ้นมา นี่นะไม่สู้ บันเรือได้แล้ว เอาฮะเราคิดอย่างนี้ก็แล้วกัน คิดว่าตราบใดเรายังมีประสาทความรู้สึก มันจะต้องเจ็บต้องปวดแต่เรานึกซะว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา ฮะสักวันหนึ่งเราก็ต้องทิ้งมันไว้ในโลกนี้ให้เป็นอินทรีย์วัตถุหัวร่มรุรานปอกเดียวเอาวันนี้ มันบ้านี่ เพื่อนตบแล้วก็ ยังไม่เจ็บอย่างถือแต่ว่าไม่ใช่ของมันเลยแหละนุรังก็ดิ ฮะ โถสงสารกูหน่อยได้ไหมมึงจะสู้กูหน่อยสิ ผมไม่สู้ครับไม่สู้ ต้องสงสารกูหน่อยได้ไหมล่ะเมตตากูหน่อยฮะ ท่านขอความเมตตายังไงฮะ ขอความเมตตามึงจะสู้กู อ๋อก็ได้ฮะ โอ้เป็นไงบ้าง ว่าแล้วไงแหมเอ้ยแม่ มันได้แรงตอกแล้ววะเออนั่นน่ะ ตีลังกาลงเหมือนว่าแม่ตีนกู เหยียบลงเหมือนว่าแม่ตีนเป็นกำพอดีแม่เอ้ย เออเออมึงดอก แม่กูแล้วเรื่องมันบันเปลือนะ ว่าแล้วไง นั่นน่ะจอบป่ะนะเรื่องเรื่อยกินมาก้องกันล่าวันปอกไม่อ่อนกาดกินไปเรื่อยแล้วเมาซึมอยู่เรื่อย อ่ะแต่จอบว่าเรื่องไม่ตกตาไม่ตกตากูไล่จริงไอ้นี่ไอ้ไอ้ปวดช่องนี่ นั่นน่ะก่อนที่เป็นการสัตว์บันปลื้อเจ้าประคุณเออ ไอ้นู่นมันบอกว่ามันไม่โซ่ตบเอาตีเอาตีเอากับมันจอกไอ้มั่งอ่ะแจ๊บประกันสลบ สลีปิงกาเอ็นไปเลยอืม แหม เออเก่งมาก คนอื่นไม่เข้าใจดีไปกว่าเท่ากับฉัน ฉันเข้าใจนายนารายณ์ดีกว่าคนอื่นทั้งหมดฮะฮะท่าน เอาฮะ ต่อจากนี้ไปนะมารับรางวัลแล้ว นารายณ์นะ ก็ไม่ต้องเอ่อเที่ยวล่า ไอ้พวกนี้มันต่อไป ขอให้นารายณ์จงเดินทางไปยังนครเชียงแสน ไปตั้ง สถานที่รับรองอยู่ที่นั่นใครคนหนึ่งคนใดก็ตามที ในเมื่อมันมาอ้างตัวว่าฮะมันคือราชบุตรลอยแพแล้วก็ขอให้เจ้านั้นจงฆ่ามันที่นั่นก็แล้วกัน นะอีกสิบห้าวันนะครับอีกสิบห้าวันนั่นแหละ นะฮะ นี่เงินนี่ก็ต้องจ่ายนะเด็กเอามาจ่ายไปเลยครับครับจ่ายครับแม่ทำพันนั้นแล้วมันจุดหน่อยกันแม่รับไปเลย ต่อไปไม่ความไม่ต้องเดี๋ยวไรเรร่อนให้มี สำนักงานให้มีที่ทำงานวันนั้นขอบคุณมากฮะ อืม อ่าเดี๋ยวก่อนครับไอ้คนสองคนแม่สองสองคนนั้นไม่เป็นใครไม่ทราบผู้หญิงกับคนผู้ชายเมื่อกี้ก็เป็นความลับเหมือนกันนั่นแหละอย่าเพิ่งรู้ไปกว่านี้เลยเดี๋ยวต่อไปค่อยรู้เองนะครับขอบคุณมาก ท่านคุณบนแล้วไม่อันว่าเรื่องวันไหน งานเราใช่ แล้วท่านต้องฉุบอุปถัมภ์ เราแต่งตั้งหน้าที่ให้ท่านมีประจำเป็นผู้นำในกองนั้นตามที่เราต้องการ ว้าวหน้าเมือง และเลี้ยงข้าและเราจะให้เขา เอาหน้าตัวจำบ้ามาตรฐาน มีเงินเดือนประจำทำราชการ นาตยานลางานที่ทำประจำวัน เออครับแล้วทีนี้พวกพ่อมา พวกพวกคุณก็เหมือนกัน อ่าในนี้เงินเดือนเดือนละห้าพันบาท อ่าพวกผม พวกคุณอยู่ในดุลพินิจ เปลือเราน้องได้เงินเดือนเราได้เงินดุล เงินดุลนี่บันเปลือเรา เงินดุลนี่ชั่วโมงก็ร้อย เงินดุลนี่ดันนี่แต่ก็ต่ำต่ำ ให้ร้อยเรา ไอ้รู้เดี๋ยวก็ขับรถแทรกเตอร์ มันก็ละเรื่องกันแต่มึงแรง อ่ะเอาครับเพราะงั้นก็อย่าลืมนะที่สั่งอะฮะ แม่แล้วคุณพลกาบากหน้าก้าวประเทศ ทิ้งเลดเลือนลางอ้อยเหมือนยางกว้าง เออ แปลกจริงเชียว เราจะถามว่า ผู้หญิงคนนั้นกับไอ้ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะรุ่นกันกับน้องก็รุ่นกัน มันเป็นใครเขาบอกเป็นความลับเหมือนกันอ่านี่เป็นเรื่องที่เป็นปมปมนึงแล้วก็นั่นสิ เอาฮะสักวันหนึ่งก็คงจะรู้ จะต้องพยายามหาทางคลายปมนี้จนได้ ฮะ ใช่ไหมว่าเหม็นมั่งมึงอ่ะไม่กูไม่แรงนะกู ถ้าวันตอนไหนตัวก็ไหวนะครับแม่นู้เหมือนนะกูคอยแรง ไหวกันที่แรงอ้าว ไม่พอแรงว่าราชาผิดเสียงอะไร ไหวฮะเราคิดความรู้สึกของเราก็รู้สึกที่มันไหวกันหรอกนะวะ อันนั้นกูตัวก็ไหวกันแต่นู่กูหวักดำสิบตัวกูกินคนเดียว ไหวหรือตั้งหวักดำมาสิบตัว เนี่ย นั่นทีนี้ลงแต่ชุดนี้ มัน นี่ไปได้ต่อไปคือต้องการที่ไปห้าม อ่าคือไปสำรวจหาแรงอยากจนต่อไปเรา ไม่บอกได้ตามบ้านี่กูว่าบ้านี่ต้องใช่ ว่าหน้าวัดสติสตังไปไกลอยู่กูเห็นได้ตอนแต่นู้มันที่มันตบไม่ใช่รางมันนี่มันว่าเออไอ้ไม่บ้าเนี่ยเพราะนั้น คนเรามักจะเห็นปมด้อยของคนอื่นคนที่ว่าคนอื่นบ้าคนนั้นคือคนบ้า ไอ้นู่นหน่วยปัญญากันว่าปีแล้วมัน บาเตงก็ไม่ใจย้อยนะถึงแล้วไม่ คนไม่ใจคนย้อยกันแล้วกันบาเตงกินแล้วว่ารถควายก็บาเตงไม่ใจอ่ะตก นั่น ไม่ไม่ว่ายิงต้องใช้ยังไงกัน ต้องมีอันใบบิดนี่แหละมาปิดบัง เห็นความลับไม่มีนั่นที่ในโลก ต้องรู้ร้องราวเรื่องในเบื้องหลัง เมื่อตอนที่คุณบนทันก่อนดังรู้ออกวังเราก้าวว่าจ ธานี ยาวธานี ลูกออกวังเก้าวาว ราชานังนังคอยน้อยนะ เมื่อราชานังนังคอยน้อยนะ อุมาราตัวทัพก็ยังไม่กลับมากรุงศรี สิ้นพระชนหรือยัง ผู้หวังดีช่วยชีวิตชุบเลี้ยงเป็นเทียงท่าน อืมไม่รู้ข่าวคืบหน้าแต่อย่างใดเลยอ๋อข่าวคืบหน้าอะไรกันทูลกระหม่อม ไม่มีทางหรอกที่พระราชบุตรลอยแพนั่นจะรอดชีวิตอยู่ได้ แต่ก็ต้องรอไปอีกนะเอ๊ะ นั่นดูเหมือนว่า ท่านขุนชามชัยกลับมาแล้วนั่น เออใช่จริงๆซะด้วย เมื่อตอนที่คุณพลคนรักชาติ ก้าวตุลาเนเวสเวสวัน เมื่อก้าวแววราชังบังคมขัน พร้อมพร้อมกัน หน้าตาไว้นี่เพื่อรายงาน เออเออสวัสดีนะ อืม มากันมากมาย เออคนที่แปลกหน้าสองคนนี้ อยากจะทราบอขอได้ทรงโปรด ตามที่พระองค์ได้ทรงมีพระราชประสงค์ข้าพระบาทเจ้าก็ได้ ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ได้ไปพบกับเรื่องของเรื่อง ก็ที่ตำบลตำบลหนึ่งชื่อว่าตำบลหาดกระเทียม ที่ตำบลหาดกระเทียมดังกล่าวนี้ก็ได้ไปรู้เรื่อง โดยละเอียด โดยทราบจากกระบอกเสียงของชาวบ้าน ชาวบ้านที่วิพากษ์วิจารณ์กันทั่วทั้งตำบลหาดกระเทียมอ่ะ บอกว่า หญิงไม้ผู้หนึ่งได้เจอทารกน้อยซึ่งลอยแพ อ๋อ เขาผู้นี้มีชื่อว่าสาลี แล้วก็ปรากฏว่าหลักฐานต่างๆก็ได้อยู่ที่นั่น หลักฐานที่ต่างๆวันนี้หมายถึงอะไรก็หมายถึงแพ ก็มีสัญลักษณ์ของพระนครเชียงแสนเนี่ยปรากฏอยู่ ชาวบ้านก็ได้ทำรั้วล้อมเอาไว้ นับเป็น โบราณวัตถุอย่างหนึ่งนะที่เขาจะอนุรักษ์เอาไว้เพื่อจะให้เป็น เลยว่าหาดกระเทียมกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทุกคนก็ ไปดูกันมากมายด้วยกันนะอ๋อ ทีนี้ก็ได้ไปรู้จักกับเจ้าตัวนี่ก็คือ ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นชื่อว่าสาลีเขาได้รับเลี้ยงพระราชบุตรลอยแพเอาไว้อ๋อ แล้วคนคนนั้นคือพระราชบุตรลอยแพแต่ก่อนอื่นนะขอได้ทรงโปรดหวังว่าพระองค์คงจะประทานอภัยโทษเด็กคนนี้นะไม่ได้รับการศึกษาอยู่ในสังคมหรือสิ่งแวดล้อมที่ ไม่ดีเท่าที่ควรจึงเลยการจะพูดจะจาเนี่ยกระโชกกระชากยังหยาบคายแข็งกระด้างอยู่ไม่เป็นไรนะเราก็คอยอบรมบ่มนิสัยเนี่ยนะต่อไปเนี่ยการศึกษาเนี่ยก็จะได้รับการศึกษาเพื่อจะได้เป็นพระราชบุตรที่ดีต่อไปพระเจ้าค่ะไหนก่อนอื่นอยากจะขอดูตัว แหมยังมีชีวิตอยู่จริงๆแล้วเนี่ยอ๋อเป็นไปได้ประหลาดประหลาดแท้เลยเชียวนั่นสิเห็นไหม ลูกเราจะต้องยอมจะมีบุญญาธิการสูงส่งเอาไปฮะพูดกับเขาพูดกับเขาดีๆนะนี่นะเหนือหัวนะลูกนะยังไงก็เดี๋ยวแผนแตกนะ วางใจครับแม่ไม่ต้องจะกังวลพ่อไม่ต้องกังวลเลยเนี่ยฮะ ว่าใช้วาจากระโชกกระชากเจ๊เขาไม่พูดทำไมก็ไม่รู้เหนือหัวทรงปรารถนา สวัสดีไว้ นึกแล้วเชียว สวัสดีนะ เราใช่ไหมเป็นท่านเจ้าเมืองอ่ะใช่ ดีแล้วต่อไปเราจะได้เป็นกษัตริย์ในเมืองนี้ได้เป็นท่านเจ้าเมืองแทนท่าน บ้านเมืองนี้ควรจะให้เป็นเด็กหนุ่มพลังใหม่ไม่ควรจะให้เป็นคนแก่ คนแก่หัวโบราณโบราณฮะไม่มีวันที่จะก้าวไปข้างหน้า ไม่ทันกับอารยประเทศเขาหรอกเข้าใจไหมล่ะเพราะฉะนั้นสมควรจะให้ฉันนี่ ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มพลังใหม่ มันทันกับยุคทันกับเหตุการณ์ เอาละไม่เป็นไร เมื่อไหร่จะมอบตำแหน่งแต่งตั้งมอบเครื่องราชกุฏภัณฑ์ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่ถึงเวลาอ้าวแล้วกันไม่ได้จะพามันมากันพรุ่งเลยเนี่ย หวงอำนาจซะจริงเชียว พอพอพอแล้วพอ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  ต้องขอประทานอภัยโทษด้วยเถิดถ้าหากว่าของมันอย่างก็ที่ อ่ากระหม่อมได้กราบบังคมทูลไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกนะก็รู้ภูมิหลังเขาแล้วนี่นะเอาขอให้ท่านจัดสถานที่รับรอง แม่เขาหรือว่าผู้ที่เลี้ยงดูนะก็จะเราจะให้กินเงินเดือนหรือเบี้ยหวัดนะ ตามฐานานุรูปพระเจ้าค่ะจะได้กราบลาอืมไปเถอะ อืมเอากันนะเจริญเจริญค่ะไปเถอะเราไม่ต้องไหว้เราเป็นเจ้าเมือง ไอ้บรยาม ที่มันใช่ท่านบอกว่าไพรชัดๆ ในจอมกษัตริย์ได้แจ้งประจัง เพราะถือว่าเป็นหลักฐาน แต่ทรงรับรองเพราะถือว่าราชกุมาร และประทานเมตตาให้แก่นางสาลี ให้รางวัลสัญญาตามที่ว่าไว้ บำรุงให้เปรียบแรมกับแซมซี มอบอำนาจคุณพลคนทำดีทำหน้าที่รักษาพระนคร มอบราชวังไม่อรดรอกำหนดอยู่ในพระอิศร ตั้งสุริยาธานินบดินทร์จะยกนคร พรหมมินทร์แผ่นดินมา ก็เราแพ้ติดมา เมื่อการละท่าน ทราบเรื่อง แล้วก็เครื่องสุดไอแดนมนุษย์ ระยำ แล้วมันมาทำเอาอัน ข้านี่สุดสงสัยในตัวกันผู้จ้างวัน มาเลยที่มันชายบ้านใต้ดิน แล้วก็จะต้องขยี้ตีไอ้ดาบ ทำยาม